อันนี้นะคะเป็นที่ของเราอยู่ตรงกลางเลย สิ่งที่ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งคือซิกแพคอลาดิน แม่งนั่งแหลวหลังสุดยังเห็นเลยอะ เราต้องเข้าทางไหนเนี่ย เข้าทางนี้เหมือนเขาปะดูประตูซะก่อน มึงดูประตูก่อน ดูซิเขาเข้าไปได้เปล่าหรือต้องเข้าข้างหน้า
และสิ่งที่เลิศที่สุดของที่นี่ค่ะ เขาให้เข้าชมฟรีด้วยเธอ อ่ะ เราไปชมความสวยงามด้านในกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในมหาวิหารเซนต์แพทริกแล้วนะคะ ใครมานิวยอร์กนะคะ ก็ห้ามพลาดโบสถ์แห่งนี้เลยค่ะ เพราะเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเลย ประวัติความเป็นมาเนี่ยก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าแปด เลยนะ เป็นโบสถ์ดั้งเดิมของชาวคริสต์นิกายโรมันแคทอลิกนะคะ ตัวโบสถ์ทำจากหินอ่อนสีขาวนะคะ สวยงามมากเลย ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อเจมส์เรนวิกค่ะ งบประมาณก่อสร้างในสมัยนั้นก็ราวๆ แปดแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ แต่อันเนี้ยก็คือเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนนะเธอ มหาศาลมากถ้าเทียบกับในยุคนี้นะ สำหรับสิ่งที่ห้ามพลาดนะคะ เมื่อมาเซนต์แพทริกคาทีดรัลแห่งนี้ก็คือ มาชมประตูสำริดค่ะ ที่อยู่ทางเข้าโบสถ์โดยประตูแห่งนี้นะคะ เขาสร้างเพื่อเป็นเกียรติให้กับเซนต์แพทริก และก็นักบุญนิกายโรมันแคทอลิกในสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากความงามของบานประตูนะคะ ก็ยังมี rose window นะคะ ที่เป็นกระจกสีตามกรอบหน้าต่าง อันนี้สวยตาแตกเหมือนไปดูที่ยุโรปเลยนะคะ
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ รถอ่ะ ทั้งคันเลยนะ นี่เทพีเสรีภาพวันนี้ อันนี้ตึก Empire State Wonder Woman น้ำหวานหน้าเหมือนมึงเลย นั่นน่ะ ห้อยโหนโจรทะยาน เดี๋ยวต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวไปดูบรอดเวย์ไม่ทัน เดี๋ยวเราต้องเดินสิบเจ็ดนาที ตอนนี้เที่ยงเท่าไหร่ละ บ่ายโมงเจ็ดนาที เดี๋ยวเราดูตอนเราดูตอนบ่ายสองนะ เราต้องรีบไปนะคะ ดีนะมันเดินได้ ที่นี่เขาจำกัดคนเข้านะคะ ก็ ก็เออ
เดี๋ยวห้างแตก
เดี๋ยวห้างแตกจริง เพราะลูกเด็กเล็กแดงคือมันไม่ใช่มีแค่เด็กเนี่ยผู้ใหญ่มันก็ต้องมีใช่ไหม แต่ว่าอ่าเราก็ใครมาก็มาได้นะคะ อยู่ Rockefeller นะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับเซนต์แพทริกคาทีดอเลย เออ มี คิว อาร์ code เป็นเลโก้ด้วย เสื้อกูก็เป็น คิว อาร์ code ได้เหมือนกันนะ ไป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 เดี๋ยวไม่ทันนะคะ อันนี้ก่อนเข้านะคะ ก็จะมีของที่ระลึกขายด้วย มีมาร์ค น่ารักจัง มีเสื้อ มีเอ่อโน้ตบุ๊ก มีกระเป๋า ข้างบนมีผู้ด้วย เราก็อยู่ไกลเหมือนกัน พอสมควร พอได้บัตรรอบสุดท้ายเลยนะ อันนี้นะคะ เป็นที่ของเราอยู่ตรงกลางเลย แต่บนสุดเลยนะ ข้างหลังไม่มีใคร แต่เก้าอี้ไม่สามารถเอนได้นะคะ เหมือนเก้าอี้แบบมหาลัยอะ แล้วเราก็ได้มาดูละครบรอดเวย์นะคะ แต่ละเรื่องที่เราจะอยากจะดูอ่ะคือ Harry Potter and the Cursed Child ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
แต่ <laughs> แต่ว่าไม่มีรอบ
แต่ ไม่มีรอบไม่มีบัตรแล้ว คืออีนี่ก็แบบสไตล์คนไทยจองวินาทีสุดท้าย นี่จองก่อนสามวันนะดีแล้วที่ได้ เออ แล้วที่ก็ดีด้วย ถึงจะไกลนะ แต่ว่าแบบตรงกลางคือ the best ก็เราจะได้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม มาด้วย <laughs> กี่บาทวะ
ตังกูค่ะ
กี่บาทวะ
ไม่รู้รวมกันสิบหก
โอ้ยแพงอยู่นะ
มีมันฝรั่ง
คือเขาไม่ได้ให้เอาอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา ก็เป็นรายได้เขาว่าเนอะเพราะว่าค่าบัตรเนี่ยสี่พันห้านะคะ
โอ้โห
ค่าบัตรสี่พันห้านะเธอ ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ถูกๆนะคะ ถ้าเกิดค่าบัตรสี่พันห้าแล้วถ้าเกิดให้คนเอาอาหารเข้ามา คนก็จะเอาผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจ๊จะมาบอกความประทับใจว่าอะไรยังไง ตื่นเต้นนะอยากได้มาดูแล้ว ตอนนี้เราก็ดูอาลาดินเรียบร้อยแล้วนะคะ จบไปแล้ว รู้สึกประทับใจนะ มันไม่เหมือนกับในภาพยนตร์นะคะ คือเขาจะมีการบิดเรื่องนิดหน่อย มันไม่มีแบบลิงอ่ะไม่มี แล้วก็พรหมวิเศษมีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบออกมาเป็นดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาชมกันนะคะ บาง element น่ะความอลังการของภาพยนตร์มันเป็นเรื่องการตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแอนิเมชันใช่ป่ะ มันจะทำใส่อะไรเข้าไปก็ได้ช้างม้าวัวควายใส่เข้าไปก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยโรงละครบรอดเวย์ใช่ไหมคะ มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย ก็เป็นคนแสดงแต่ว่า costume ดี สีดี lighting ดี แล้วก็มี movement บนเวทีดีนะคะ แล้วเวทีอ่ะมันนำมาเพื่ออลาดินเลย คือพื้นเวทีมันจะมีการแบบ mechanic อ่ะ แบบเจนนี่หายตัวไปปุ๊บอย่างเงี้ย เออ มีควันปุ๊บหายตัวไปเลยอะไรเงี้ย มันเหมือนมีหลุมอยู่ที่หลุมอยู่ที่ blocking ของเวทีอ่ะ สิ่งที่เสียดายอีกนิดนึงคือจัสมิน จัสมินร้องน้อยไป คือชอบแบบชอบเสียงจัสมินมากอ่ะ เพลงแรกที่จัสมินร้องนะ เป็นเพลง This Scarlet Wall อะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะมาก A Whole New World ก็มี ต้องมี เพลง A Whole New World ต้องมี คือมันเป็นเพลงที่แบบ เพลงเพลงที่คนมารอดูอ่ะไม่ผิดหวังบอกเลยไม่ผิดหวังต้องมาดูนะต้องมาดู A Whole New World มีสองรอบเนี่ยเออทั้งตลกมีฉากแอคชั่นเล็กน้อยแต่ว่าสีสันในเรื่องเนี่ยสไตล์อาหรับราตรีเลยคือสีเยอะมากใครมาที่นิวยอร์กนะคะแนะนำเลยละครบรอดเวย์เรื่องไหนก็ได้เรื่องที่เขาชอบดูกันก็เป็นเรื่องอลาดิน The Lion King นะคะแล้วก็ Harry Potter and the Cursed Child Phantom of the Opera ถ้าเกิดใครไม่ชอบเด็กเยอะไปดูเรื่องนั้นทุกเพลงร้องสดดังนั้นเนี่ยนักแสดงอ่ะต้องมี energy ที่สูงมากอย่าไปยึดติดกับกับภาพยนตร์นะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเหมือนภาพยนตร์นะคะเขาก็ adapt มาให้เป็นละครเวทีนั่นแหละแต่เป็นละครเวทีที่ดีเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะคะอ่ะใครมาที่นิวยอร์กมาชมกันได้เลยค่ะทุกเรื่องดีหมดนะคะพกเงินมาถ้าจองก่อนที่เจ๊จองก่อนแบบว่าสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะได้ สองพัน กว่าบาทแต่นี่เจ๊จองหลังไงได้ สี่พันห้าร้อย ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราต้องดูอ่ะอ่ะโอเค รีวิวจบไปแล้วนะคะสำหรับละครบรอดเวย์เรื่องอาลาดินนะคะ ลืมบอกสิ่งที่ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งคือซิกแพคอลาดินแม่งนั่งแหลวหลังสุดยังเห็นเลยอะซิกแพคอลาดินคือแบบเฮ้ยอันนี้ไฮไลท์เหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเนอะทั้งซิกแพคทั้งกล้ามอกอลาดินคือแบบ the best
ฉันเข้าใจจัสมินเลยอ่ะเอาจริง
ฉันจะเข้าใจว่าจัสมินเจอครั้งแรกแล้วแบบ
ฉันก็ชอบ
จัสมินแบบว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยซิกแพคขนาดนั้นนี่ดอกคือแบบโหซิกแพคนะจ๊ะ
เล่น
อืมหิวเลยอะ หน้าท้องแบบเป็นขนมปังอะเลยขนมปังปอนอะ เรามาหาของกินที่ตลาดคริสต์มาสที่ไบรอันพาร์คนะคะหลังจากดูละครเวทีที่บรอดเวย์เสร็จเดินมานิดเดียวเองไม่กี่ร้อยเมตรนะคะนอกจากของกินแล้วก็มีของที่ระลึกขายมากมายนะคะ ตามภาษาตลาดคริสต์มาสเนาะ โอ้ร้านนี้เป็นเป็นคริสตัลนะคะ Raw Spirits New York นี่นี่นี่มาดูนี่มาดูในร้านนี้ เอเลี่ยนมันพวกนี้เขาทำชอบทำเอเลี่ยนถามว่าเมืองไทยมีไหมมี
เฮ้ยเหมือนเมืองไทยเอามา
มี
เออมีคนทำสวยด้วย
ตัวใหญ่กว่านี้อีก เมืองไทยมีทุกอย่างแหละค่ะอันนี้ Predator นะอุ้ยตั๊กแตน insect ต่างๆ ผู้ชมใครชอบนะมาชมกันได้ อันนี้แมลงสตาฟ อุ้ยนี้สวยจังเลยอ่ะน้ำหวาน อันนี้ก็สวย ด้านบนเป็นผีเสื้อแปลกๆอุ้ยสีเสื้อตัวนี้เหมือนสวยจังเลยอ่ะสีส้มอ่ะ เนี่ยสีน้ำเงินนี้ก็สวย แต่เราก็โอ้ยนี่ตัวใหญ่มากข้างบนนะคะ โอ้โหร้านเยอะมากเลยอ่ะไม่ได้กลับบ้านแล้วมั้งอีดอกร้านนี้สวยดีเป็นป๊อปดีนะ โอ้ยตายชอบอะไรอย่างงี้นะเป็นตุ๊ดอะเนาะ แก้วเป่านะ แก้วเป่ามาอีกแล้วนะคะ โอ้ยฉันอยากได้ ฉันจะเอา
ซื้อหน้าตัวหนึ่ง
ฉันไม่ซื้อให้เธอ ฉันจะเอาเอง
หน้าตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้ยน่ารักจังเลย ดูน้องสิ เออ มันเป็นแบบ เป็น landmark of the world เลยนะ สวยงาม นี่นะคะลานที่ Rockefeller นะคะ ที่นิวยอร์ก อยู่กับน้องน้ำหวาน เป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอ เออเราก็มาถึงแล้วนะคะ เมื่อตอนกลางวันไม่ได้สวยเท่านี้นะ ดีที่เรามาตอนคืนนะคะ แต่ว่าต้นคริสต์มาสก็ยังไม่เปิดไฟเพราะยังไม่ถึงเวลานะคะ เออตอนเพราะว่าตอนนี้มันมันเป็นวันที่เอ่อยี่สิบกว่าๆของเดือนพฤศจิกายนเอง เออคริสต์มาสก็นั่นแหละ ก็ยังไม่เปิด อ่ะเดี๋ยวไปชมภาพความสวยของข้างในกันก่อนนะคะ หน้าเจ๊อาจจะไม่สวยเท่า สวยจัง ว้าว โอ้
ทริปนี้ก็เป็นละครบรอดเวย์ครั้งแรกของเจ้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เรื่องมันเยอะกันนะคะ ตอนนี้เรามีchannel ให้ติดตามหลายช่องทางมากเลย ไม่ว่าจะเป็น X หรือ Twitter นั่นเอง Facebook กับ Reel เราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ และห้ามพลาดกับ TikTok นะคะ เรามีchannel ใน TikTok แล้วนะ ไปกดติดตามกด Subscribe กันได้เลยค่ะ คลิปหน้าเจ๊จะพาไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ จากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ เรื่องมันเยอะ so much me.